ประเทศเอาธรรมแล้วก็เอาธรรมวินัยนี้เป็นเครื่องวัดเลย ตีเตียนคนนั้นคนนี้ตีเตียนพระแล้วก็เอาธรรมวินัยเป็นตัวตีเตียน เพราะว่าเป็นหน้าที่ของลูกลูกก็ยาช้างเผือกต้องเป็นอย่างนี้ มันเป็นหน้าที่นะลูกนะไม่ใช่ว่าเขาจะทำมันก็ทำ อันนี้ถ้าพวกเราคิดอย่างนั้นก็พวกเราคิดผิดนะ ดูสมัยพุทธกาลดิ พระนางวิสาขาวินทกาเศรษฐีนี่เป็นผู้ที่สอดส่องดูแลพระนี่แต่พระไม่ดีพระนางวิสาขาก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้า เราต้องเข้าใจด้วย รูปนี้ไม่ดีนะพระเจ้าข้าพระเจ้าข้ารูปนี้เป็นอย่างนั้นนี่เจ้าข้าเห็นไหม เห็นไหมฟ้องไปฟ้องเรื่องของพระรุทายีนั่นก็มีแต่พระนางวิสาขานั่นไม่สมควรอย่างนั้นอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าก็มาตักเตือน พระรุทายีหรือหลายต่อหลายรูปนั่น มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่ดูแลร่วมกันไม่ใช่เหรอ เราจะบอกว่าใครจะทำชั่วก็ทำไปเถอะ เราก็ทำดีของเราไปแล้วก็สิ้นเรื่องกัน มันพูดได้แต่มันไม่ใช่อ่ะ อย่างนั้นจะบวชมาดีกว่าอย่างนั้นก็จะมาปฏิบัติธรรมดีกว่า ถ้าจะคิดว่าเอาเปรตเอาผีออกมาแสดงนั่นไม่สมควรยิ่งเลยอ่ะ อันนี้พูดในสถานะของลูกที่ดีนะ นี่เขาเรียกว่าคนมันพิการใจนี่มันรักษาไม่ได้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนั่น คนมันพิการใจนี่พระพิการใจนี่วาตปฏิกาพิการใจนี่มันรักษาไม่ได้นะ แต่พิการกายนี่มันพอรักษาได้ เห็นไหมล่ะเราไปวัด โสการามนั่นพิการกายนั่น นั่งเดินไม่ได้ นั่งรถ เราลูกหลานคงซื้อรถไฟฟ้าเล็กๆให้หรอก พอไปมาตุ้มมาตอมไปก็ปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวด้วย ไปก็รถถือไม้กวาด ดูที่ ขยับรถไปทีละนิดทีละนิดเราไปยืนดูนี่ เกิดปีติถึงความมุมานะบากบั่น ของผู้พิการใจของผู้พิการกายแต่ใจไม่พิการ แต่พวกเรามันพิการใจไหมพิจารณาด้วย พอไปพอมาพอถูพอไถ พอพิจารณาไต่ตองสมบูรณ์บริบูรณ์ของเราเราก็ต้องเห็นเหตุเห็นผลตอนนั้น นั่นเห็นไหมเขาไม่พิการใจแม้พิการกายก็ตามนี่ เราไปยืนดูแล้วก็บอกลูกเห็นไหม ถ่ายภาพไว้หน่อยนะลูกเห็นไหมล่ะเขาไม่พิการใจ พิการแต่กายเขาแต่ใจเขานี่ประเสริฐเลิศที่สุดนั่น ไปไม่ได้เดินไม่ได้ก็เอารถนั่นเข็นไปดันไป มือจับไม้กวาดไม้ตาดยาวนี่นั่นฟัดไป กวาดไปตามถนน แม่ๆก็พร้อมใจกันเนี่ยกวาดไปคนไม่พิการขาไม่พิการกายก็ใจก็ไม่พิการก็กวาดไปรวมกันเนี่ยเป็นฝูงไป บาตปฏิกายก็เต็มช่วยกันคนละไม้คนละมือปฏิบัติตามที่นั่น ผู้ที่ไปไม่ไหวไม่ไหวก็เอารถไป มือไม้ถือไม้กวาดก็กวาดไป ไปดู บอกลูกเอาเห็นไหม นั่นคือผู้ที่ไม่พิการใจ ผู้ไม่พิการกายนี่แต่ใจพิการนี่มันรักษาไม่ได้ พวกนี้เนี่ยเรียกพวกว่าเรียกตามธรรมตามวินัยว่าพวกปทปรมะนี่พวกพิการใจพวกนี้นั่นเห็นไหมล่ะ เขาพิการกายนี่เขาโอ้ยมันได้นะลูกนั่นพอสู้ทุกข์สู้ยากพอทุกข์พอไถนี่เหมือนกับลูกเราเนี่ย ก็พอใหญ่ใจพ่อใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่อะไรลืมชื่อแล้วนี่ ฮะพ่อใหญ่อะไรเนี่ย ลืมชื่อป่ะ พ่อใหญ่จันนั่นเห็นไหมอ่ะ เนี่ย มันลืมชื่อกันแล้วนี่เห็นไหมอ่ะ นั่นมันเป็นอย่างนั้นขาเขือก็ไปไม่ได้ก็ทุลักทุเลมานี่เห็นไหม เหมือนแม่เพลงนั่น ตอนแรกนั่นก็ไปอะไรก็ไปไม่ไหว ไปไม่ไหวก็ช่าง หัวใจก็ มันพิการแต่ว่าใจเอ้ยกายมันไม่พิการดิ นั่นเห็นไหมล่ะแม่เพลงอ่ะนะ พิการไหมล่ะ เคยว่าใครไหมล่ะ เคยแสดงกิริยาท่าทางเรียกตามๆกับคู่กับปลากับหมูกับคนนั้นไหมล่ะ นั่นทั้งสองผัวเมียนั่นเรียกว่าพิการกาย แต่ว่าใจมันไม่พิการเนี่ยนั่นของเราก็มีของเขาก็มี อันนี้น่ายกย่องสรรเสริญเนี่ยนะ ของแม่บุญเพ็งเราก็เอาอะไรหรอกเอาถ่านใส่ไว้นั่นนะไปชาร์จเรื่อยนั่นเดี๋ยวถ่านจะหมดนั่นน่ะ พอใจ จันเรานี่ก็ขาไปแล้วนั่น ทุลักทุเลนั่นมาเป็นที่วัดนี่แหละก็สู้ทุกข์สู้ยากกันมาร่วมกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเราก็ดูด่าว่าเก่าก็ตักเตือนอยากให้แกได้ดี ก็ทำมาทำกันมาสู้ทุกข์สู้ยากกันมาผลสุดท้ายก็ดังที่เห็น อันนี้น่ายกย่องสรรเสริญผู้พิการกายแต่ไม่พิการใจ เห็นไหมแม่บุญเพ็ง พิการใจนั่นน่ะ เอาใจใส่ไอ้นั้นไว้น่ะเอาถ่านใส่หัวใจไว้นั่น ฝนตกฟ้าร้องก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่าฝนมากี่กิโลละ20 กว่ากิโลนี่นะ มาใส่บาตรหลวงปู่นั่น ไอ้พวกเราที่ กายก็ดีนี่รู้กาลเทศะอยู่นี่มันอายไหมอ่ะ เนี่ยคือพิจารณาดูที่นี่เราสมบูรณ์มารู้ของเราทางนั้นที่เราจะเทศโปรดใครก็ตามนี่ นั่นจะว่าอุปมาอุปไมยหรือยกบุคคลเป็นที่ตั้งนี่เราสมบูรณ์บริบูรณ์ของเราทั้งนั้นนะ ใจนี่มันไม่พิการนี่มันก็ทำอะไรได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ถ้าใจเป็นมันพิการแล้วนี่โอ้ยอย่าว่าแต่พระพุทธเจ้าเลยนี่โปรดไม่ได้เหมือนกับพระเทวทัตนั่น นั่นแหละเขาเรียกว่าใจพิการนั่น โปรดไม่ได้เพราะพระปรมา นั่น เราจะเป็นใจพิการหรือว่าจะเป็นอะไรพิจารณาเอาดิ ไม่มีนี่สำหรับหลวงปู่นี่กายก็ไม่พิการใจก็ไม่พิการ สมบูรณ์บริบูรณ์ของเราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เป็นเด็กโน่น หรือตั้งแต่อดีตชาติโน่นถ้าจะพูดถึงนั่น เพราะถ้าอดีตชาติไม่ดีจ้างมันก็ไม่อยากจะทำดีหรอกนั่นพุทธเจ้าพูดถึงว่ามันเป็นสันตติคือการเรื่องสืบต่อ ของภพของชาติเนี่ยว่าเพราะว่าชาติที่แล้วต้องทำดีชาตินี้จึงคิดที่จะทำดี ถ้าชาติที่แล้วมันไม่คิดทำดีก็ มันพอที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้มันก็คิดแบบเร็วๆแบบหมูหมามันแหละใช่ไหมอ่ะ แล้วมันก็ต่อกันมาต่อกันมาเพราะจิตมันเป็นบั้นปลายสุดท้ายมันยึดคุณงามความดี เวลาเกิดมาเราจึงไม่คิดที่จะสร้างความชั่วเลยและเราก็เกลียดความชั่วที่สุดนั่นเราเป็นของเรามางั้น ไม่เคยไปถกเถียงกับใครแม้แต่คำเดียว ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครแม้แต่ครั้งเดียว นั่น ในบางครั้งก็ยอมเป็นคนโง่ แต่ในบางครั้งพอที่จะใช้ด้วยเหตุและผล คุยกันด้วยเหตุและผล ไม่มีคำว่าที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งหรือยุ่งเหยิงวุ่นวายกับใคร แต่หากไม่ได้กลัวใครหรอกแต่พูดถึงว่าเหตุผลน่ะมันเหนือชีวิตจิตใจ เราพูดกันด้วยเหตุผลดีกว่าเพราะเราไม่ใช่ไอ้กุ้ย เราไม่ใช่พวกหมูพวกหมาเพราะไม่มีเหตุผลพวกนั้น นั่นเราเป็นมนุษย์เอาเหตุผลที่คุยกันนั่น ผิดเรื่องอะไรนั่น ถ้าผิดก็ ขอโทษกันที่นี่ขอขมากันที่มันก็จบเรื่อง ไม่ใช่ว่าถูกอย่างเดียวกูถูกอย่างเดียวมึงผิดอย่างเดียว ผิดหรือถูกเอาอะไรเป็นเครื่องวัดนะ เอาเปรตเอาผีเอาใจเป็นเครื่องวัดไหม นี้แหละก็เรียกว่าคนพิการใจ พวกนี้โปรดไม่ได้แม้พุทธเจ้าเสด็จมาโปรดเป็นล้านๆพระองค์ก็โปรดไม่ได้ก็พวกพิการใจนี่ ไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าวิญญาณไม่ว่าพวกเทพเทวาทั้งหลายนั่นพวกพิการใจน่ะก็เหมือนนันทยักษ์พิการใจไหม พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแสงสว่างครอบสามในโลกธาตุโน่น พระสารีบุตรนั่งเข้าฌานสมาบัติอยู่ยังทุบหัวพระสารีบุตรได้ เลวไหมล่ะ นั่นแหละผู้พิการใจนั่นกายไม่พิการนั่นมันห่อเหินเดินฟ้าได้แต่ผลสุดท้ายมันก็พิการทั้งหมดนั่นจมในมหาเวจีนรกนั่น พญานาคนั่นโทปนันเหมือนกัน มันพิการใจไหมน่ะ นั่น สัตว์ทั้งหลายสาธุการเจ้สองสรรเสริญของพระพุทธเจ้า มันกับประมาทที่ เห็นไหมล่ะ สมณะพวกนี้ อะไรอะไรก็เดินเหยียบหัวเหยียบอะไรเราไป ไม่มีความรู้สึกนึกคิดที่ดีเลยเห็นไหม พญานาคกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้ากับพระองค์ก็ทรงทราบวาระจิตของสัตว์โลกอยู่แล้ว นั่น ท่านให้พระโมคคัลลา พญานาคมีฤทธิ์มีเดชมากนี่ เขาประมาท เราตถาคตและประมาทสงสาวก ไปทรมานไหนที่นั่นเห็นไหม นั่นแหละเรียกว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ยังพิการใจนั่น อวดศักดานุภาพว่าตัวเองมีศักย์ใหญ่มีฤทธิ์มีเดช เนี่ยอย่างนั้นพวกพระ หมูพระหมายังไปกราบพญานาคเป็นอาจารย์เรื่องนี้แหละ ไม่รู้เลยว่าพวกพญานาค มิจฉาทิฏฐิมันมีเยอะมันประมาทพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก ยังทำหุ่นปั้นรูปปั้นก็ไปกราบไปไหว้ ขอพรจากพญานาคเปรตผีไหมเหรอ เปรตผียังพอใช้ได้พระเหลืองห่มหมาไหมเหรอ นั่นพิจารณาทั่วโลก ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาแล้วใครจะเป็นผู้รักษา แต่พวกเราไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใครจะปฏิบัติล่ะ ถ้าไม่ชอบก็ศึกษาลาเพศไปที่ พระเรานี่อุบาสกอุบาสิกาถ้าไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนลัทธิใหม่ที่มันก็สิ้นเรื่อง นั่นเอา บุคคลที่น้อยนิดแต่ไม่พิการทั้งกายและใจดีกว่า คนเยอะส่วนมากทุกวันนี้จะพิการใจ สอนไม่ได้หรอก สอนไม่เถอะตอนถึงวันตายนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์ใดๆเลย ถ้ามันพิการใจนี่มันเป็นอย่างนั้น น่าเสียดายเกิดมานี่มันสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เรียกว่ามนุษย์ อันนี้มนุษย์ต้องมีเงี้ยมีแขนมีขามีหูมีตานี่คือร่างกายของมนุษย์นี่คือรูปร่างเป็นอย่างนี้ นี่น่าเสียดายไง พูดจากันก็รู้เรื่องมีสติมีกำลังปัญญา แต่ไม่คิดว่าพวกมนุษย์นี้จะพิการใจที่เรียกว่าหูหนวกตาบอดพวกปัทภปรมะไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นอย่างนี้ ไปสอนไปที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นไม่รู้เรื่องรู้ราว นั่นยังประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เห็นไหมไปจมในนรกหมดจมในนรกหมดนั่น เหมือนกับพระเทวทัตนั่นเหมือนกับสุปพุทธะนั่น ก็ทำนางกินจมาวิกาเนี่ยนะมันก็นางสุนทรีไปอย่างนั้นนะ จมไปไหนล่ะ มันกับพระนางอะไรล่ะ <coughs> ที่เป็นเมียของนันทิยาเศรษฐีนั่น จมในมหาเวจีนรกไหม หรือเราจะเป็นอย่างนั้นเหรอ กายเราก็ไม่พิการนะลูกนะ สมควรที่จะมีสติกำลังปัญญาสติกำลังปัญญามันก็ไม่พิการนี่ อย่าทำให้ใจพิการอย่าให้จิตมันพิการอย่าให้สติกำลังปัญญาพิการที่ นั่น เห็นไหมก็ดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้นั่นเราก็ยังไปแอบชมแม่ๆที่พิการอยู่ที่วัดอโศการามนั่น เห็นไปรถนั่งในรถกุ๊บกับกุ๊บกับมือถือไม้กวาดไปดันไป นายกจ้องสรรเสริญนั่นหน้ากราบหน้าไหว้แม่น่ะ ความขี้เกียจขี้คร้านไม่มีนั่นเพราะคนไม่พิการใจเป็นอย่างนั้น นี่พวกเราจะเป็นไงจะไปพิการใจไหม หรือจะพิการไปหมดทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนั่นเหรอ นั่นพิจารณาด้วย นี่หลวงปู่พูดถึงเรื่อง ใจที่มันไม่รับรสชาติของธรรม มันรับแต่เรื่องอธรรมที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย ไม่ว่าพระไม่ว่าสมณะ มันก็เลยเป็นพวกพิการใจไปเสียนั่น แต่พวกพิการกายนี่ใจไม่พิการเขาน่ายกย่องสรรเสริญดังที่ พูดให้ฟังเมื่อกี้นั่น เหมือนแม่เพลงนี่เหมือนพ่อใหญ่จันนี่ เห็นไหม สู้ทุกข์สู้ยาก กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่โน่นตั้งแต่ที่เรามาอยู่ใหม่โน่น ตั้งแต่ก่อนก็ไม่รู้พอทั้งสอง ใจเขาเรียกว่าพิการใจมาแต่ทั้งสองนี่พิการใจนี่สอนได้ที่ นั่นมันพอรักษาได้ มันพิการอย่างนี้มันพอรักษาได้นะ เห็นไหมทิ้งทั้งหมดเลยอ่ะ สิ่งของต่างๆที่เป็นเหมือนกระจองขมังเวทก็ทิ้งทั้งผัวทั้งเมีย แม้แต่รถเข็นขายของก็เอาถวายวัดเลยก็ตัดสินใจทั้งสองผัวเมียเข้ามาพฤติปฏิบัติและช่วยงานเราตั้งแต่โน่น จนทั้งสองก็แก่ชราภาพ แม่บุญเพ็งก็นั่นพิการใจนั่น เอ้ยพิการกายนั่นพิการกายเขาว่าใจมัน ใจที่เป็นสมมุตินี่มันมีปัญหาก็เลยใส่ฐานเข้าไป ใช้ไปเรื่อยๆแต่ว่าใจมันไม่พิการที่ มันยังเบิกบานด้วยธรรมด้วยวินัยอยู่นั่น เรียกว่าพิการกายนี่ นี่ก็พ่อนี้เหมือนกันก็พ่ออาจารย์เรานี่เห็นพิการไหม ตอนแรกก็พอสู้พอถูพอไถพอไปพอมาได้ ไปมานี่ก็เห็นไหมล่ะเส้นเลือดในสมองตีบนั่น แต่ก็ได้บุญจริงๆนะยังอยู่ได้พอไปได้พอถูพอไถได้ นั่นแหละแต่ว่าใจของทั้งสองไม่พิการนี่ เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้พวกเราพิจารณาไตร่ตรองนี่เป็นธรรมทั้งนั้นนะ แต่พวกเราไม่คิดเรื่องนี้พวกเราก็คิดแต่ว่ากูถูก คนอื่นผิดหมดนั่นแหละคนพิการใจ พวกนี้รักษาไม่ได้ไม่ยอมปรับสภาพไม่ยอมรักษาตัวเองและไม่ยอมให้ธรรมะของพระพุทธเจ้ารักษา ไม่ยอมให้คนอื่นรักษาไม่ยอมให้ธรรมะโอสถรักษานั่นพวกนี้พิการใจตลอดอนันตกาลโน่นนั่นพูดอย่างนี้แหละ ไม่รู้ว่าขุมไหนที่จะไปล่ะมุดขุมนั่นบ้างมุดขุมนี่บ้างเป็นร้อยขุมพันขุมนั่น ในนรกขุมนั้นขุมนี้บ้างนั่นน่ะ คือตกนรกขุมเก่านั่นแหละ ในขุมใหม่ที่มันลึกกว่าเก่านั่นแหละมันก็อยู่งั้นน่ะ มันไม่ขึ้นมาจะตีออกจากนรกขุมนี้ก็กลับไปขุมนั่นออกจากขุมนั่นก็ไปขุมนี้ท่องเที่ยวในนรกจน ชนิดที่บอกว่าประมาณไม่ได้เมื่อกี้ก็กี่กันนั่น มันชอบอย่างนั้นน่ะเพราะว่าพวกนี้ พิการใจ ไม่มีธรรมะ สิ่งที่ดีเข้าไปสู่ที่ใจเลยคือไม่ยอมรักษาและไม่ยอมให้อยู่ยาไปรักษาคือไม่ยอมให้หมอรักษา ชอบอย่างนี้อยู่อย่างนี้ เห็นพวกหนอนจรใจมือคู่อยู่อย่างนี้เห็นพวกหมูพวกหมาอย่างนี้นั่นเห็นไหม นั่นพวกนี้ไม่ยอมรักษาเนี่ยก็ปล่อยไปตามกรรมก็ใช่ แต่ที่พูดนี่คืออุปมาอุปไมยด้วยได้เปรียบเทียบด้วยแล้วระหว่างผู้ที่พิการกายแต่ใจไม่พิการ และผู้ที่ พิการใจแต่กายไม่พิการ อีกคนหนึ่งพิการกายแต่ใจไม่พิการอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งพิการกาย แต่ใจไม่พิการอีกคนหนึ่ง ใจพิการ แต่ กายไม่พิการ เห็นไหมกลับกันไหม ไอ้พวกเรานี่มันเป็นใจพิการไหมเนี่ย ร่างกายมันก็ดีอยู่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ เดินโยกมนั่งภาวนาก็ได้นี่คือสมเหตุสมผลก็เพื่อมรรคผลนี่ ก็ทำไม่ได้เฉยหรือถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่าพวกท่านทั้งหลายพิการใจ นั่นเสียดายกายที่สมบูรณ์บริบูรณ์เสียดายเหลือเกิน ที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ไม่คิดเลยว่า ชาวโลกหรือมนุษย์นี้จะพิการใจขนาดนี้เป็นพวกปทะปรมะขนาดนี้ นั่นสิ่งที่ดีไม่รับ รับแต่สิ่งที่เลวๆต่ำๆนี่เรียกเต็มปากได้เลยว่าเป็นพวกพิการใจหรือเป็นพวกปทะปรมะกายไม่พิการแต่ว่าใจพิการ แต่สำหรับผู้ที่ใจไม่พิการกายพิการนี่สินักยกย่องสรรเสริญนั่น ก็เหมือนไหนล่ะ เหมือนในสมัยพุทธกาลพิการไหมล่ะ พระติสสะโลกเรือนกายพิการแต่ใจไม่พิการ นั่นก็สามารถทรงมรรคทรงผล นั่น พระจักขุบาลนั่นเห็นไหมล่ะ กายพิการแต่ใจไม่พิการใจอรหันต์ กายพิการใจอรหันต์อ้าวพูดอย่างนี้นะ มันถูกต้องที่สุดนั่นเห็นไหมล่ะ เนี่ยก็เรียกว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ผู้ที่ทำได้แบบนี้ผู้นั้นสมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆเห็นไหมในสมัยพุทธกาลลองศึกษาดูที่ เดินจงกรมตรงฝ่าเท้าแตกจนกายพิการแต่ว่าใจอรหันต์ นั่นทุบขาทุบแขนตัวเองให้แขนขาหักเพื่อเป็นข้อต่อรองให้กับมหาโจรก่อนที่จะฆ่า พอเมียได้จ้างมหาโจรมาฆ่า ก็เพราะว่าไปมีชู้ พอมีชู้ผัวก็ออกบวชที่ก็รู้ว่าเมียเป็นอย่างนั้นก็เลยออกบวชไม่ยอมที่ ยังไม่ได้เอาสมบัติพัสถานให้ เพราะในสมัยก่อนไม่มีตัวกฎหมายนี่ ถ้าผัวตายแล้วก็คือสิ้นเรื่องก็ จ้างพวก มือดาบเพชฌฆาตมาฆ่าผัวที่ เจ้านั้นก็เข้ามาบวช ถ้าจะฆ่าเราเราขอเวลานะ ขอเวลาได้ยังไงก็ท่านเกิดนี้ล่ะ หุ้ยเราไม่หนีหรอกอะไรเป็นพยานนี่ไงว่า ยกก้อนหินขึ้นก็ทุบขาทั้งสองข้างหักทุบแขนด้วย โจรก็รู้ก็เลยนั่งดูสมัยนั้นโจรก็มีสัจจะเหมือนกัน ก็นั่งนะ พอถูกทุบแขนพอทุบแขนทุบขาตัวเองปั๊บก็พิจารณาเวทนาในเวทนาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นกายพิการแต่ใจอรหันต์ดูเข้าใจไหม นั่นเรียกว่ากายพิการแต่ใจไม่พิการแต่ทุกวันนี้ กายไม่พิการแต่ใจพิการเกือบทั่วโลกดินแดนเลย นั่นนี่พูดตามความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ฟังด้วยทั่วโลกก็ฟังด้วย เราจะเป็นกายเราจะเป็นใจพิการหรือว่าจะ เป็นแบบที่บอกว่าพิการเลยทั้งกายทั้งใจเอาพิจารณาเอา เห็นว่าพิการตอนนี้คืออุปมาอุปไมยนั่นพิการเป็นหมดคือมันรักษาไม่ได้ รักษาไม่ได้ทั้งกายด้วยรักษาไม่ได้ทั้งใจด้วย นั่นเดี๋ยวนี้ร่างกายเราก็ดีอยู่ สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่สมควรเลยที่จะทำให้ใจพิการ เกิดทันพุทธศาสนาด้วย คำสอนที่เลิศที่ประเสริฐเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผลด้วย เพื่อคติที่ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดตลอดอนันตกาลนู่น ปรมังสุขขังที่เมืองพระนิพพานนู่นแต่ทำไมพวกเราจึงเป็นใจพิการ เนี่ย สำเนียกดูตัวเองไหมวกมาสอนตัวเองบ้างที ถ้าไม่สอนตัวเองก็แสดงว่าพวกเธอเป็นใจพิการตลอดอนันตกาลนู่น สอนดิ มันมีความโกรธก็สอนให้มันหยุดโกรธดิ มันมีความรักความชังกับใครก็สอนให้มันหยุดดิ ไม่ให้มันรักไม่ให้มันชังกับใครอ่ะ มันมีทิฏฐิมานะก็สอนไม่ให้สอนให้มันหยุดทิฏฐิมานะที่ขออย่าให้มันกินดิ นั่น มันก็พิการใจตลอดไปพิการใจตลอดไปจนถึงวันตายไม่มีประโยชน์ใดๆเกิดอีกก็พิการใจอีกนั่นกี่ภพกี่ชาติกี่มหากาพย์กี่สงไขยก็พิการใจอย่างนี้ตลอดตลอดไป มีอะไรดีขึ้นมาไหมล่ะ คนพิการดีหรือนั่นใจพิการดีหรือนั่นพิจารณาเอานั่นพูดให้ดูหลานฟัง อันนี้เราไม่เคยเป็น กายเราก็ไม่พิการ ใจเราก็ไม่พิการ สำเนียกดูตัวเองตลอดตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น ประพฤติปฏิบัติเพื่อละ ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อส่งเสริมหรือเอาอันนั้นอันนี้กับใคร ถ้าเอาอยู่ก็แสดงว่าใจพิการนั่น เราจะทำให้ใจนั้นหายจากการที่เรียกว่าใจพิการให้ได้ตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่น มุมานะบากบั่นรักษาเอาธรรมะเอาสูตรรักษาเอาอะไรรักษาศีลสมาธิปัญญารักษาใจ ใจที่มันพิการยังไม่พิการสุดไงยังไม่ใช่ว่าพวกเป็นปัทภปรมะนั่นใจพิการสุดพวกนี้รักษาไม่ได้ แต่อันนี้เป็นพวก วิปตินันยูพวกนี้นั่น ใจนี้ ยังอยู่ในขั้นพอรักษาได้ เรียกว่าเป็นโรควิปติตันยู อุคติตันยูวิปติตันยูเนยยะอ้าวพอรักษาได้ โรคเนยยะ โรคขั้นโน้น ไม่ใช่โรคปัทภปรมะโรคเนยยะ โรคพอรักษาได้ แต่พวกนี้ รักษาเดียวเดียวก็หายนี่พวกอุคติตันยูวิปติตันยูนี่โอ้ยรักษาเดียวเดียวหาย ยาเม็ดเดียวคือจากพระโอษฐ์แก้วแค่นั้นปั๊บเปี้ยงเลยนั่นยาเม็ดเดียวนั่น ยาดีนั่นรักษาใจนั่น ใจตัวนี้ รักษาได้ง่ายอ่ะยาเพียงเม็ดเดียว อุคติตันยูวิปติตันยูแต่พวกเนยยะ เกือบพิการนั่นนะ เกือบพิการแล้วก็รักษาที่ เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ เพ่งดูจิตดูใจของตัวเองที่ เพ่งเพื่อให้มันหายจากความโลภความโกรธความหลงที่ติดมาให้ได้ไม่งั้นใจมันก็จะพิการ นี่พูดให้ลูกหลานฟังพวกลูกพวกหลานจะเป็นใจจะให้ใจพิการอย่างนี้ตลอดอนันตกาลจะหรือนั่น ไม่มีสำหรับผู้ที่หวัง คุณงามความดีหวังบุญหวังกุศล พระพุทธเจ้าบัติขึ้นกี่พระองค์ล่ะ โอ้ยถ้าจะพูดถึงว่าประมาณไม่ได้นะมากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทร และที่จะมาตรัสรู้อีกก็มากมายก่ายกองประมาณไม่ได้อีกมากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรอีก แล้วพวกเราจะพิการใจอย่างนี้ตลอดไปหรือ นั่นน้องก็มาที่ เดี๋ยวนี้ร่างกายก็ไม่พิการนี่ ใจก็พอที่จะฝักใฝ่ในการสร้างคุณงามความดีอยู่นี่ทำไมจะต้องพิการด้วย ทำไมจะต้องทำให้ใจตัวเองพิการด้วยทำไมจะทำให้ตัวใจตัวเองเป็นอัมพาตด้วย ใจพิการพอรักษาได้นั่นดังที่พูดให้ฟังนั่น แต่ว่าใจพิการแบบสุดๆที่ว่าใจอัมพาตนี้รักษาไม่ได้ อันนี้หลวงปู่ไม่เคยเป็นไงที่พูดให้ลูกหลานฟังนี่ หลวงปู่พูดถึงว่าอุคติตันยูวิปติตันยูเนยยะและพวกปัทภปรมะนั่นพวกนี้แยกแยะออกมาประมาณอุปมาประไมยพูดถึงว่าการพิการกายและการพิการใจนั่น ตัวนี้รักษาได้ ส่วนที่รักษาได้ก็รักษาได้ แต่ใจถ้ามันพิการสุดๆที่เรียกว่าพวกปัทถปรมาเป็นอัมพาตเลยนี่รักษาไม่ได้นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองดูใจของตัวเองนั่น อย่าให้มันเป็นใจที่บอกว่า ใจเปรตใจผีหรือเป็นโรคพิการใจอย่าให้มันมีอีก ส่งเสริมมหาบุญมหากุศลให้มัน เอายาเอาธรรมะวิเศษให้มันกินกินตลอดดูตลอด ไม่ใช่ว่า ทำให้ใจตัวเองเป็นอัมพาตไม่งั้นไม่มีโอกาสที่รักษานะลูกหลาน นี่พูดด้วยความเมตตาสัตว์โลกนั่นแหละใครจะฟัง ก็ฟังใครไม่ฟังก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย พอถือว่าเป็นหน้าที่ของลูกที่ดี ที่จะต้องนำธรรมะของสมณะโคดมพุทธเจ้าพระยาช้างเผือกที่แท้ ที่รู้ที่เห็น ที่สิ้นสงสัยออกมาเผยแผ่ อยากให้ ผู้ที่เป็นชาวพุทธทั่วโลกเข้าใจธรรมะในบทบาทขั้นโสสุโสเป็นโสตาย และการอุปมาอุปไมยเพื่อที่จะได้สร้าง หรือ เรียกว่า สั่งสมหรือส่งเสริมสติกำลังปัญญาของตัวเองให้ฉลาดและแหลมบ้าง ไม่งั้นมันก็อย่างนี้ต่อไป ต้องฉลาด สมาธิดุนดุน ไม่สามารถที่จะไปเมืองพระนิพพานได้ สมาธิดุนดุน ฌานญาณดุนดุนไม่สามารถที่จะทำลายความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะได้ ไม่สามารถที่จะรักษา ใจพิการได้ รักษาไม่ได้ ปัญญาเท่านั้นจึงจะรักษาโรคใจได้ อย่างนั้นก็พากันเป็นโรคใจโรคพิการใจอยู่อย่างนี้ตลอดตลอดไปที่อันนี้พูดให้ลูกหลานฟังทั่วโลกก็ฟังด้วย เราเป็นชาวพุทธ สมควรอย่างยิ่ง ที่จะทำให้ใจนั้นหยุดการเป็นอัมพาตหรือหยุดพิการ อันนี้ก็เดินได้อยู่นี่ภายนอกนี่พูดก็พูดได้ ยืนเดินเหินได้อย่างสะดวกสบาย แต่ทำไมใจพวกเธอจึง พิการเป็นอยู่อย่างนี้หรือเป็นอัมพาตไปเลยพี่นาวนะ เรายกอุปมาประไมยแม่เพ็ง กับพ่อ ใหญ่จันนี่แหละ สู่ทุกข์สู้ยากกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเห็นไหมล่ะจนร่างกายพิการแต่ใจทั้งสองไม่เคยพิการ มุมานะบากบั่นมาพอมาได้สู้ทุกข์สู้ยากมา เห็นไหม ตั้งแต่ก่อนนี้ไปไหนก็ไปด้วยกันไม่เคยห่างกันเลย แต่เมื่อนี้มันกลายเป็นพิการแล้วมันก็เป็นของธรรมดาแต่ใจทั้งสองไม่เคยพิการนี่ เคารพเทิดทูนสุดๆเลย เห็นไหมล่ะละอายไหมล่ะพวกเราที่ร่างกายดีนั่นน่ะ ละอายผู้ที่ร่างกายพิการแต่ใจไม่พิการไหมแต่ใจไม่พิการไหมละอายไหม ร่างกายพิการแต่ใจไม่พิการนี่น่ายกย่องสรรเสริญน่ากราบน่าไหว้นั่นฟังแล้วก็น้อมเข้าสู่ที่ใจและก็นำไปปฏิบัติด้วยประเทศเอาธรรมแล้วก็เอาธรรมวินัยนี้เป็นเครื่องวัดเลย